สวัสดีเช้าวันอาทิตย์กับแสงแดดที่แผดเผาพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นซ้อมตกนรกนะคะ แต่ละมื้อละเว็นสิพากันออกไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังอยู่ทางใดก็ได้ มื้อนี้สิมานำเสนอน้ำยาป่ากะทิตีนไก่จ้าพี่น้อง เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ แบบโพดโพกันเลยนะคะ ไปตลาดกับเพื่อนสาวเนาะจ้ะ ได้วัตถุดิบมาครบแล้วก็มาเตรียมมาล้าง ช่วยกันล้างช่วยกันเตรียมคนละไม้คนละมือจ้า ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งเนาะจ้า เพราะว่าใกล้สิเที่ยงแล้ว หิวข้าวแม่หญิง ตื่นแต่เช้าบ่ได้ แดดฮ้อนแฮงๆ นะคะ ไปตลาดก็จนสิว่าบ่ายแล้วเนาะพี่น้อง ล้างผักแล้วแล้วเฮาก็สิมาต้มตีนไก่แล้วก็ต้มปลานิลของเฮาไว้เนาะค่ะ ต้มใส่นำกันเลย เพราะว่าน้ำนี้เราจะไม่ได้ใช้นะคะ เราสิเทถิ่มเนาะจ้ะ มันมันแฮงแม่หญิง ต้มปลาต้มตีนไก่ไว้แล้วแล้วเฮาก็สิมาหั่นผักหั่นหญ้าเตรียมไว้เนาะจ้า ผักในมื้อนี้ก็สิมีผักบุ้งนา มีกะหล่ำ มีถั่วงอกเนาะจ้า แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ ผักกะหล่ำนี่เฮาก็สิหั่นฝอยๆ แบบนี้เลย บ่หั่นตอนใหญ่เนาะค่ะ ฉันว่าหั่นฝอยแล้วมันเข้าเนื้อเข้าหนังมากกว่าแม่จ้าหญิง เมนูเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่คนในช่องเฮามักเบิ่งกันหลายๆ นะคะ เป็นการเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นที่เปิดการมองเห็นให้ช่องเฮาเลยแหละจ้า บ่ได้เฮ็ดดนนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่หอใหม่แม่หญิง ก็คือว่าหอใหม่ของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้ใช้แก๊สแล้ว ฉันก็เลยเอาแก๊สปิกนิกตัวนั้นขึ้นเมือไว้อยู่บ้านเฮาแล้วเนาะจ้ะ ให้ใช้แต่กระทะไฟฟ้าอย่างเดียว เวลาเฮาสิเฮ็ดน้ำข้าวปอกข้าวปุ้น เมนูอิหยังที่มันต้องเฮ็ดแบบหม้อใหญ่ๆ กินกันแบบหลายๆ คนจั่งซี้ ฉันก็สิชวนหญิงเปิ้นไปเฮ็ดอยู่บ้านญาติหญิงเปิ้นนะคะ อยู่แถวบางนาจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนเป็นหลังนะคะ พวกอุปกรณ์ทำครัว เตากงเตาแก๊สเพิ่นก็สิมีครบครันกว่าเฮาหั้นนะจ้ะหญิง มันก็เลยสะดวกสบายในการเฮ็ดกินแบบโพดโพ กินจุ้มกินซุมกันแบบนี้เนาะจ้ะ เอาค่ะ แต่ฝอยนอกเรื่อง มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาพริกแกงไปคั่วกับน้ำมันให้มันได้แบบว่าสีสันสดใส ไปทะโห้ยหน้าก่อนเนาะค่ะ คั่วพริกแกงให้หอมนะคะ แล้วก็เติมเนื้อปลา เติมกะทิ แล้วก็คั่วไปอีกจักหน่อยก่อนนะคะ ให้กะทิแตกมัน กะทิของเฮามื้อนี้สิใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ปกติเราจะไปตลาดคลองเตยเนาะจ้ะ ก็สิซื้อเป็นกะทิที่เขาคั้นสดนะคะ แต่มื้อนี้เฮาได้เป็นกะทิกระป๋องเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ใช้แทนกันได้คือเก่าเนาะค่ะ คั่วจนกะทิแตกมันนะคะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ตีนไก่นะคะ ตีนไก่ของเฮามื้อนี้ก็สิซื้อมาประมาณโลหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้น ใส่เลือด ปริมาณการใส่อันพวกนี้นะคะ ก็แล้วแต่พี่น้องมักน้อยมักหลายก็ใส่กันตามใจชอบได้เลยเนาะจ้า บ่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัวดอก ไผมักแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้นเนาะ หญิงกินกันแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะ ปรุงรสชาติตามใจชอบเนาะค่ะ ก็คือบอกอย่างต้นคลิปนะคะ วันนี้จะเป็นน้ำยาป่ากะทิตีนไก่ เฮาก็สิใส่ปลาแดกลงไปนำ ใส่กะทินำเนาะค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปจักหน่อยนะคะ หม้อเดือดก็เติมต้นหอมผักชี เป็นจั่งใดสีสันหน้าตาน่ารับประทานบ่ มาเด้อพี่น้อง มากินจุ่มกินซุมแซ่บๆ นำกันจ้า กินกันหลายคนจ้า มื้อนี้หญิงเปิ้นก็ซื้อข้าวปุ้นมาประมาณ 5-6 กิโลพู้นเด้อค่ะพี่น้อง ผักก็ใส่ถาดใหญ่ๆ แบบโพดโพแบบนี้เลย เฮ็ดออกมาแล้วได้เต็มหม้อพอดีหญิงเอ้ย ลูกชิ้นก็ฟูเอเลงอางลางอยู่ มาเด้อจ้า มากินจุ่มกินซุมแซ่บๆ นำกันจ้า เมนูวันหยุดของเฮาก็สิอลังการงานสร้างแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเมนูจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดกินสองผัวเมียมันก็บ่แซ่บเด้หญิง ต้องกินกันหลายๆ คน กินจุ่มกินซุม กินรวมโตกัน กินรวมญาติกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อีกอย่างเนาะค่ะ เฮ็ดถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ อากุ้งเพิ่นก็เป็นครีเอเตอร์คือกัน ช่องเพิ่นก็มีเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิแปะลิงก์ไว้ให้ ก็ฝากไปติดตามช่องอานำแหน่เด้อค่ะ เฮ็ดแนวกินไปถ่ายคลิปไปม่วนๆ ตั๊วจ้ะพี่น้อง ตอนแรกนะคะ โทรชวนหญิงฟิล์มมาอยู่ เพราะว่าไปเฮ็ดอยู่บ้านบางนา มันก็อยู่ใกล้ทางนางอยู่แล้วเนาะค่ะ ชวนนางมา นางบอกว่าลูกนอนหลับยังบ่ทันได้ตื่น ก็เลยบ่ได้มากินจุ่มกินซุมนำกันเนาะจ้า มื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีจ้า